จุดนี้นะครับก็เป็นอีกถือว่าจุดหนึ่งที่ตำรวจจราจร กวดขันวินัยจราจรถือว่าบ่อยครั้งนะครับนะ จะเป็นตู้ของสน.บางมดนะครับก่อนขึ้นทางด่วนตรงนี้ คนที่กระทำความผิดนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ ครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเยอะ ผ่านมาก็ อย่าลืมนะครับหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกมันไม่แพงเนาะ อืมเอาเห็นไหม เรียบร้อยนะครับนะ ตำรวจเขาก็อยู่ในป้อมนะครับเห็นการกระทำความผิดเขาก็ออกมานะครับออกมา อ่า ออกมาจับแล้วก็อันไหนที่ ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนตำรวจก็จะจับนะครับนะเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นปกติ ทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับก็ทำให้มันถูกต้องก่อนนะ อันนี้ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับ รับรองไม่โดนจับนะครับ นี่ครับ พอจับเสร็จนะครับก็จะไปออกใบสั่งอยู่ที่ในป้อมเนาะ ในข้างๆป้อมนั่นแหละครับนะ ปรับหนักนะครับนะใครที่ชมผมแล้วก็ บอกลูกบอกหลานนะครับไปสวมหมวกกันน็อกไม่งั้นคุณโดนแน่ๆครับตรงนี้ เห็นไหม เยอะเลยนะครับรถที่จอด กันอยู่บริเวณตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่เยอะ นะ อืมแต่สังเกตมีหมวกกันน็อกเขาก็ตรวจนะอันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาตรวจอะไรนะครับ มีหมวกกันมีหมวกกันน็อกเขาก็ตรวจ อืม อ่าจะกระโดดใส่รถใหญ่นะครับนะ เออใจเย็นพี่ใจเย็น จะกระโดดใส่รถใหญ่นะครับเมื่อกี้นี้นะทำท่า จะกระโดด เห็นแล้วหวาดเสียวแทน นี่ เยอะครับคนที่สวมหมวกกันน็อกก็ไม่ไม่รอดนะมาสังเกตดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตรวจอะไรกันนะครับเราเรามาประชาสัมพันธ์ครับเราไม่ได้ไป ไปถามว่าเออต้องตรวจอะไรบ้างเนาะ สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคนซ้อนไม่สวม คูณสองเลยนะครับนะอืม ถือว่าเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนาะ ทำให้มันถูกต้องนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับ นะ ไหม หมวกกันน็อกก็ใส่อยู่นะ อืมแต่พี่ๆเขาก็พยายามเรียกมาตรวจ อ้าวนี่ก็เรียบร้อยครับเนี่ยอ่าอ่านะครับ โอ้เยอะมากครับ คนกระทำความผิดเยอะมากเลยถนนพระรามสองฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวพระรามสอง นะครับไปทางบางขุนเทียนก็สวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับนะครับ ถือว่า เจ้าที่ตำรวจนะครับเอาจริงนะเอาจริง นี่คือมาตรการวันที่สองนะครับ จริงๆไม่มีมาตรการสน.บางมดพี่ๆเขาก็ปฏิ กวดขันวินัยจราจรถือว่าค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับนะมาจุดนี้ก็เคารพกฎหมายนะครับเคารพกฎจราจรอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับตำรวจเขาก็ไม่ผิดหรอกครับเขาทำถูกต้องนะครับนะป้ายอะไรเขาก็มีนะครับอยู่ตรงนั้น ป้ายอุปกรณ์เขาก็ครบ การจราจรไม่ติดขัดนะครับณช่วงเวลานี้อืม ครับทยอยกันเข้ามาเลยครับ ลูกค้านี่เยอะเลย แดดก็ร้อนนะครับตำรวจก็ขยัน นี่แหละครับชีวิต ของจราจร บ้านเราเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ประมาณนี้นะครับนะ กวดขันวินัยจราจรเป็นงานหลักมั้งเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องจับยงจับยานั้นเป็นหน้าที่ของสายปอนะครับนะแต่เขาก็มีหน้าที่อยู่ถ้าเห็นเขาก็จับนะครับก็ไม่ปล่อยไว้หรอก เนาะ เห็นไหมครับเดินข้ามถนนไปข้ามถนนมานะครับนะทุกคน อืม อ่า จับเสร็จก็ออกมาใหม่ครับนะ เออ นะ พอจับเสร็จก็ออกมาใหม่นะครับนะ โอ้งานดีมากครับตำรวจ วันนี้ อ้าวโดนแล้วว่าอย่างนี้ นะครับ อ่าโดนแล้วเห็นบอกว่าโดนแล้วโดนแล้วนะครับไม่เหลือครับ <laughs> ถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับสี่พันนะครับนะ ปรับถือว่าค่อนข้างที่จะหนักนะอย่าทำเป็นเล่นนะครับนะเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า อืมพี่ๆตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกถ้าเราทำถูกต้องนะครับ อืมทำถูกต้องเขาไม่จับนะครับเขาจับเฉพาะคนที่ฝ่าฝืนวินัยจราจรอะไรประมาณนี้เนาะ อืมวันนี้ก็เป็นวันที่สองมาตรการนะครับ แต่คุณจะได้เห็นนะครับสน พี่ๆสนบางมดเขาก็ตั้งด่านอยู่แล้วนะครับเป็นประจำอยู่แล้วของเขาว่านะ วันนี้ผมแวะผ่านมานะครับ ประสบพบเจอก็ลงประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร อืมแค่นี้นะครับตำรวจก็ไม่จับแล้ว อย่าไปด่าเลยตำรวจนะก็ทำตามหน้าที่มีสวัสดิการดีๆ มีส่วนแบ่งรางวัลนำจับเขาก็ทำนะครับนะเขาไม่ได้ไป ทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ รู้จักรักษากฎจราจรแค่นี้ครับตำรวจไม่จับแล้วนะ อืม โอ้โหเยอะเลยนะครับ